โอ้ยแดดพี่น้อง เริ่มแดดเข้าสู่ เข้าสู่หน้าแล้งเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วพี่น้อง
ใช้ในจองอันนั้นน่ะ
บรรยา กาศเขียวๆกะอยู่หมอต้มไก่พี่เด้
หมอจองอันนี้ได้
ยาวได้นั่นน่ะ
เปื่อยบ่
อืม
เปื่อยไม่ได้บ่
มันอัน
บ่
ยาง
จองแบนนี่บ่มีบ่
หันน้าอยู่ในหมอต้มไก่นะ บรรยากาศ เขียวๆกับเบิดไปเลยพี่น้อง เข้าสู่หน้าแล้งไปเนี่ยกะ หมุนหอบใหม่จึงเข้าสู่ฤดูฝนอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง เริ่มกลับกายเข้ามาแล้ว
มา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 สบายดีสบายดีพ่อครัวพี่น้องนี่มื้อนี้เฮาสิมีสูตรใหม่ แปลงเรียบร้อยนี่ จัดเรียบร้อยนี่
ตำเครื่องว่าซะ
ตำเครื่องพี่น้องหอมแดง หอมแดง
ซีนยังเฮ้ย
ชิ้นชิ้นไก่นี่ กระเทียม
โอ้ยเทวดาเอ้ยถกลงบาทเดียวก็ได้แต่ว่า
บ่ได้ได้ ได้สูตรว่าจอดบ่ได้อัน
มันสูตรได้เดี๋ยวนี้นะ มาแต่เมืองไหนเมืองฝรั่งบ่นั่นดิ
นั่นนะ อ๋อ ตั้งไว้
จักเสียดไก่พี่สังพี่น้องบ่จักนะมีใบกะเพราพร้อมนี่
มีใบกะเพราพร้อมพี่น้อง
เฮ็ดไก่ยังเฮ้ย
แล้วยังบอกบัดเฮ็ดอันนั้นก่อน
โอ้ย
อบไว้ก่อน บัดไก่อันสิสุกยังบอกพี่น้องสูตรใหม่ได้พี่น้อง
จักเสียดยังเมียน่ะเฮ็ดบ่เป็นบ่เคยเฮ็ด ยินแต่ผัวมาเฮ็ดให้กิน ครั้งแรก ไม่โคกอะล่างเอาแน่เสียดาย
เออ ร่างพี่น้อง
ให้ไผให้ให้ไผฮ้อนๆก่อนก็บอก
เราจะพัดพัดพัดอยู่นี่พี่น้อง
พัดบ่นี่
นี่ เราจะบ่ปะ เราจะบ่ทิ้งพี่น้องเฮาท่า
บอกไปทำไม แต่ว่าได้หมอมันเหมแล้วนะ
น้ำล้างครกพัดให้มันอันนั้นก่อน พัดให้มันจนหอมๆก่อนพี่น้อง
หอมๆเขาก็ขัวก็ใส่น้ำในจักหน้อยโอ้ย พัดแต่อันนี้ยามได้มันเออบ่ได้สิปรุงเขาบ่ปรุงพร้อมบ่ได้แซ่บเด้อ
โอ้ย หอมแล้วน้ำล้างโคกนี่พี่น้องบัดนี้ ใส่น้ำล้างโคก ใส่น้ำล้างโคก ชูรส
หอมเด้
ผงชูรสพี่น้อง ใส่ผงชูรสแล้วก็
เอ็งหยิบเดียว
ใส่น้ำปลา
ใส่ไว้เด้อ
ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่เกลือน้อยนึงพี่น้องใส่เกลือน้อยนึง
เบิดแล้วนะสิใส่นะ
อย่างแล้ว
ใส่ให้มันครบ
ตะไคร้พี่น้องตะไคร้ซอยแบบนี้เราจะบ่ตำใส่แบบนี้ แล้วใบมะกรูด
มือนะ
มือกวาดเลยพี่น้อง
หอมมาหอมหอมเลยวะ หอมแบบนี้โคตรหอม
แล้วล่ะบ่นี่นะ
วันนี้เฮาสิกึดไว้ถ้าจะใส่ใบกะเพราวันนี้พี่น้อง ถ้าจะใส่ใบกะเพราแล้วก็ เฮาเฮามักเปื่อยส่ำใดแล้วก็ ชิมเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าพอดีแล้วบ่เอามากินเลยพี่น้องบัดนี้
อีหยังแหละเนี่ย
เมนูบ่พาบอกยังอบไว้ก่อนพี่น้องยังอบไว้ก่อน
<laughs>
ว่าสิกินก่อน หอมชวนเลยพี่น้อง
น้ำมันอยากน้อยกินกับข้าวเจ้านั่น เฮ็ดอาหารกินกับข้าวเจ้าพี่น้องแต่ว่าน้ำ
หอม
ปะปะปะคันแซ่บแล้วก็เอาผัดใบกะเพราลงแล้วพอน้ำมันสิบกหลายกว่านี้
สิแล้วแล้วใบกะเพราใส่หมดแล้วเนาะนี่
แล้วแต่ อีร้อยก็บ่มัดผมมัดพิมพ์โอ้ยหันเด พอกันตอนกินเลยพี่น้อง
เมนูก็คือผัดกะเพราอันนั้นกับบ่แม่นพี่น้องผัดกะเพราไก่ลงดงพี่น้อง
ไก่ดงดงบ่
ไก่ลงดง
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 เออ
ไก่แดงแดง
ไก่ลงดงว่าซั่นพี่น้องโอ้ย
เมนูชื่อเมนูนะไก่ลงดงพี่น้อง
มันแม่นอยู่บ่เลยพี่น้อง
ถ้าผัดกะเพราเฮากัน
หอม อืมคือหอมเลย
หอมบ่
อืม โอ้ย ป้าป้าไปกินปะ
เออ
มามาพี่น้องมามา ปีบ ไก่ลงดงตาจอย กินกับข้าวเจ้า
ไก่ลงดงบ่
สบายดีป่าลุง
ไปปะ
ป้าป้ายังขึ้นมาโหลดแล้วเจ้าหิวเลยนี่ อีร้อยนะโอ้
สบายดีป่าลุง
ผมน่ะนะบ่คือบ่ให้แม่มัดเอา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 อันนั้นบ่สิเป็นยูทูบเบอร์นะ
อืมกินหอม
สบายดีพี่น้องสองสี่เอาเอาของไฟในโซี
สบายด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ขึ้นมาลูกเอา เอาไว้ให้แม่เอามาหยัง
เอ้ย
มันบางกล้องแม่ฮะนะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาขึ้นข้างนี้ก็ขึ้นเอา แข่งขาสมุนกุโตนแท้ลูก บ่วงบ่คู่กันบ่สู
จ้า จ้าจ้า
เอาคนละลาย
ไปโลดน้ำจะกินแต่เขาหู
เกือบ่วงเอามาบักหลายกัน สบายดีสบายดีพี่น้อง กินลูกกิน
ข้าวก็ฮ้อนแนวกินก็ฮ้อน
ไก่ลงดงสูตรตะจ่อยพี่น้อง ง่ายไปเอาบ่วงมาให้นะกว่าจักสองสามกัน
มาชิมก็คือนัวแท้บ้านมากินกับข้าวก็บ่นัวแท้ เนาะ
เอาบ่วงมาหางา
เอาบ่วงมาให้แหน่
อย่าเห็นลูก
ไป ตายตายแล้วถาบวง
ใจ ตายก่อนเรากูทาบวงนี่
เอาทองทับกันเด้อบ้านเด้อ
ฮ้อนเนาะปน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ทั้งหัวทั้งเพชรหักกระได
หนักมันสด
ต้องเฮ็ดน้ำซุปต่างหาก
รสชาติจะอ่อนหน่อยหนึ่งบัดมากินกับข้าว
อิ่มแล้ว กินดีๆเด้ออย่าไปสอเด้ออีแม่ให้แล้วนอนเด้อ
เอาหน่ะไปกินลงไปหอดแล้วก็เพชรน้ำ
กินบ่
ได้ได้ได้
ใส่นี่บ่
อืม
โอ้ยใส่นี่มันสิอยู่บ่เฮ้ย อืม
ค่ะ
ฮะ ฮ้อนบ่
ห้องเขาหาย
รู้แล้ว
อืม
ตักมาเผื่อคู่คนนี่แหละ
อืม แล้วลูก
ค่ะ
ฮ้อนเนาะปน
ไปกินน้ำกัน
บ่มันตักให้มีแต่ใบกะเพราแท้
ทำหมูบ่มีสีมีแต่ผัก
เอา
เลย
เออบ่ว่าเนี่ย
มันก็สองชั่วโมงอยากข่าวอีกแล้ว
โอ้ยแม่มันแล้ว
ไม่ต้องก็มาเขียว
อะไร
บ่มันบ่อยู่ใส่นี่นะ
เคี้ยวกระดูกเป็นนี่ นี่ยำน้อย
ไอ้ลอยตัวเนี้ย
ได้
แต่
เบิ่งสิพอเสียบไหมมะ
มือบ่
เห็นไหมเห็นไหม
เออเออเจ็บเป็นดิ ยัง เอาเขามายัง
ฮ้อนละคายเด้อฮ้อนบ่
แม่มากินเกี่ยงเขายัง
สี่ในเรื่องนั้นเอาไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่เขาหู
เอามาข่าวมาคือย่างเดี๋ยวคงกินมาคือเบิด
เอาอิ่มแล้ว
นั่นแหละคือคนเดียวนะเขาบอกป้อน
สูตรมัน
มันฮ้อนโอ้ย
อ้าวก็ชะล่าแล้วก็เป่าเจ้
กูยังบ่ได้หอนนะ
อืมบ่มีน้ำหน้าน้ำแบบเปียก
น่ะมันคือบอกกินแต่ในนี่นะกินแล้ว
อืมเขาเมีย บ่ว่านะเขาหุง
ด้วยอาดาได้
หึ
คนมันเขากันเขากันเขากัน
ที่ทำบ่เลย
ได้ได้
เฮ็ดยังไง
มันกิน
กินกับข้าวเจ้านี่มันต้อง
มีน้
มีน้ำแล้วก็เปลืองอาหารได้เนาะ ใส่อาหารหลาย
ำเปล่าก่อน อืม
ที่มอน
อบไก่เขาบ่เฮิง
ที่มอน
กินแต่เขาได้อันไหนดี เจ้า
เนี่ยตอนกินนั่นเลยก็ไม่รู้
ไก่มันจุกอยู่บ่จุกอยู่สลบ
ไปซ้อม ที่เอาไปหลอกเขาจะอยากเขาบ่อยากเขาอยากกินแต่เขา
น้ำมันบ่ท่วมไก่
กูมีก็มีบักลายนั่นไงกระดูกนี่
อะไรเรื่องพ่อเหรอ พอแล้ว เป็นออกขึ้นตัวนี้ โอ้ย
เสร็จยังวันนี้เสร็จยัง
ไอ้บ่
มือเพิ่นปนิบปองมือเพิ่นอันล้มเขาก็ปองให้เพิ่นไปปอนลงมันหนีบมือเพิ่นเอาออกบ่ได้ ดึงออกหาจะสิได้
ฟอง
เห็นบอกเขาบ้างใส่น้ำละลายกินกับข้าวเจ้าแกบ่ฟังความข่อย
ว่าอีกแล้วของเก่า
น่ะคือชี้จะสูตรตัวเองค่ะ บอกก็บ่ฟัง
มามา มันฮ้อนมันฮ้อน
อาม่าเขามาเกลือมา สบายเลยเขา
เขามันหอนเกินไป
เป่า
อันนี้มันหอนมันเผ็ด
เพชรบ่
นั่นบ่ได้เพชรนะซื่อ
มันฮ้อน
หอนมันเผ็ดนำ
เป่าพักเป่า
ลูกกินอยู่
กิน
ลุงจ้าลุงแต่ว่ามีแต่กลางใบกะเพรา
เอาใส่บ่ ไม่คือสิป้าแบบนี้สามารถป้าพี่
พิมพ์เลย
อืม เอามาของร้านนะ
เนื้อ ได้ได้ ตอนนี้
เอามาใส่แกง
ได้ ได้
อิ่มแล้วบ่
นี่
เขาบ่มักกิน
เอาใจ
เออบ่มากับตัดตัดเอามาใส่แจมัน
ด้วย
ยาใส่อันนี้
นี่ใส่แจมันเอาไว้
เอาใจเด้อ
มันฮ้อนป้าก่อน
มันหอมเลยบ่ควรจะเห็น
ฮ้อนบ่
เสี่ยวเขาขึ้นมาบอก ไม่
เดี๋ยว
ไม่เสียนดึงหน่อยลาย
ลูกกันลกปั้นนั่นเด้กับสองคน
อืม
เด็กน้อยปั้นข้าวดู
มาดุมันนำไป
เด็กน้อยเขา
ปั่นปั่นเขาตัดเนาะ
อืม
ปั่นเขาตัดบนมือก็บ่แล้ว ปานนั้นว่าแต่พุงเขาน้อยได้สิกินเบิดปูอีสมเสียดายกินเบิดเด้อสม นักเขาให้ผู้ฟัง
ไปก็ล้นใช้กัน
แต่คนขางแต่ว่าคงกินกับกันดีกว่า
โอ้ย จะไปดูมือถือก่อนนะ
เออมันซื้อหรือใช้
เป็นไงจ้าจ้า
ฮะ
เฮ้ย
เราจะสอบแล้วนะ
กองเพื่องได้โดนเขาเป็นร้อย
เอาสองคน
ห้างเขาเกี่ยวนะเขาร้อยหนึ่งมาได้
เขาก็ได้เป็นร้อยอยู่แล้วอ่าเนี่ย
เขาเกี่ยวนะก็ว่าสามร้อยเขา
ครับอยู่
แล้วมันก็ว่าร้อยกองเฮาคนโง่
เออ
ให้กับกินมาทุกคน
ไปอัดนะซ้ำซิม่วนถูกไปอัดกองเพื่อนคนนะ
กล่องเดียวมืดๆแล้ว
อืม
มึงกินเบิร์ดให้แม่มึงรำด้วยสม
ของญี่ปุ่นอีก
อืม
เอาไอ้คนเอาไปของกินนะ บ่เอาเลยไม่กิน
รวบไปกูถวย
เผ็ด
มันบ่อื่นมากินด้วยกันนี่
อืม
ใบมะกรูด
อืมซอยไป
ร้านผมมักกินเครื่องกินของมัน อิ่มพี่น้องอดสองสามสี่
ได้พี่น้อง เต็มที่
แซ่บ เต็มที่
สูตรเฮ็ดเอง
สูตรสูตรเฮ็ดเองพี่น้อง สูตรบ่จ่อย